สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของทำนายดวงปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะขอบอกก่อนว่าอาจารย์ทำนายด้วยศาสตร์เลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ หรือว่า numerology นะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้วันที่เดือนและก็คศนะคะ เป็นคริสตศักราชค่ะนะคะ และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรอันนี้เนี่ยนะคะ เราทำนายปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่ามันก็เป็นหลักการทำนายกว้างๆนะคะ อาจารย์จะแบ่งเป็นหมวดของคนที่เกิดวันที่นะคะ ตามวันที่เกิดนะคะ ไม่ใช่วันจันทร์อังคารพุธนะคะ เป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าหมวดนะคะ คือชาวเลขหนึ่งก็คือคนเกิดวันที่หนึ่ง สิบ สิบเก้า ยี่สิบแปด อะไรแบบนี้แหละนะคะ ก็มันก็จะเป็นศาสตร์ตัวเลขที่แม่นมากๆด้วยค่ะ แต่เหนืออื่นใดก็ตามอันนี้เป็นการทำนายกว้างๆ ไม่เฉพาะเจาะจงลงไปว่าจะเป็นคำทำนายของบุคคลคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่อาจารย์ก็คำนวณมาจากตัวเลขที่สัมพันธ์กันกับดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้า และสัมพันธ์กันกับตัวเลขของปีนะคะ ตัวเลขของวันเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟังกันดีกว่าว่ามันจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะทำนายดวงชาวเลขสองประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชาวเลขสองก็ได้แก่คนเกิดวันที่สอง วันที่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบ และวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ และยี่สิบเก้า เป็นชาวเลขสองนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ดูสิคะ เลขสองมันเยอะมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วปีนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะได้อะไรแบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ให้คิดซะไว้ก่อนว่าได้แน่แต่ช้าหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ปีนี้เนี่ยค่ะ ทุกอย่างไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่อาจจะไม่ได้อย่างใจคุณเท่านั้นเอง คุณอาจจะอยากได้เร็วกว่านี้ เพียงแต่ใจเย็นๆหน่อยนะคะอะไรที่จะไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องใจอาจจะเป็นเรื่องความรักนี่แหละนะคะอาจจะรักๆเลิกๆอะไรต่างๆนะคะแต่ดีมากกว่าไม่ดีค่ะ เรามาดูในรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่เรื่องของการงานค่ะการงานของชาวเลขสองเนี่ยค่ะถ้าทำงานประจำอยู่งานในองค์กรใหญ่ๆหรือองค์กรเล็กๆก็ตามแต่ว่ากินเงินเดือนรับเงินเดือนประจำอยู่เนี่ยนะคะอันเนี้ยถือว่าดีแล้วการงานมั่นคงดีค่ะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีนี้นะคะแต่ก็ไปได้เรื่อยๆไม่มีคนอิจฉาหมั่นไส้อะไรกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทำงานในที่เดียวกันอะไรแบบนี้ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนอื่นคอย support คนอื่นคุณทำงาน support ทีมคุณเป็นเลขาคุณเป็นผู้ช่วยเอ่อคุณทำงานให้กับกลุ่มอะไรเหล่านี้นะคะดีมากดีกว่าคนอยู่เบื้องหน้าอีกใครที่เป็นหัวหน้าอยู่เบื้องหน้าชอบ show off เนี่ยนะคะ กลับไม่ work กับกับอาจจะแบบว่าอะไรกันฉันเก่งฉันทำอยู่เยอะแยะมากมาย ทำไมไม่เห็นพูดถึงฉันเลยไม่เอ่ยชื่นชมเนี่ยนะคะแต่คุณถ้าคุณทำ support คนอื่นนะคะมีคนเกรงอกเกรงใจมีคนเอาของขวัญของฝากมาให้มีคนคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาเลยขาดเราไม่ได้เลยนะคะพอขาดเราแล้วงานไปไม่ได้งานไม่เดินงานรวนไปหมดเลยเพราะเรานี่แหละเป็นคนคอยชงคอยเสริมคอยเสิร์ฟอยู่ตลอดเวลามีคนเห็นคุณค่าคุณด้วยค่ะในปีนี้นะคะ ส่วนคนที่ เป็นลูกน้องบริวาร ปีนี้ค่ะจริงๆเหมาะสำหรับคนเป็นลูกน้องบริวารนะหรือคนที่ทำงานอิสระ งานอิสระแบบว่าในด้านความสวยความงามก็ได้เช่นแต่งหน้าทำผมนะคะเอ่อทำอะไรให้คนอื่นสวยเนี่ยนะคะปีนี้ดีหรือว่าเป็นลูกน้องบริวารเป็นเบ๊เขาใช้เราอยู่ตลอดเนี่ยนะคะกลับดีกลับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะคุณก็อาจจะรู้สึกแค่ว่าแม่ใช้ฉันจังเลยนะคะแต่จริงๆแล้วมองอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็คุณเข้าตากรรมการด้วยนะคุณทำอะไรก็ตามผลงานคุณอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในปีนี้ไงมีแต่มีอาจจะมีคนอื่นที่เขา ดวงดีกว่าเด่นกว่าเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปแต่เราก็จะกลายเป็นเด็กนายหรือว่าเราก็เจ้านายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ อาจจะดึงเราไปเป็นลูกน้องไปเป็นผู้ช่วยด้วยปีนี้คุณจะได้อย่างนั้นนะคะงานอิสระหรือว่าธุรกิจส่วนตัวที่ดีคือสวยงามทั้งหมดทำได้หมดเลยค่ะนะคะ สวยงามทั้งหมดงาน create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์และ งานกลางคืนจะกลับมา เราอาจจะงานกลางคืนเนี่ยนะคะเราอาจจะหยุดมาปีสองปีแล้วไม่ค่อยมีงานอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วปีสองพันยี่สิบสองก็จะเป็นปีทองของคุณคุณทำแล้วมันมีเสน่ห์อ่ะคุณทำแล้วเนี่ยอาจจะมีการจ้างงานต่อเนื่องนะคะหรือว่าอาจจะมีการจ้างงานแบบ แอบแอบลับๆคุณได้งาน ได้จ็อบเพิ่มได้งานพิเศษที่ไม่ต้องบอกใครที่นอกเหนือจากงานประจำก็ได้ด้วยค่ะปีนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีจ็อบเล็กจ็อบน้อยเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้ถือเป็นปีที่ดีเพราะฉะนั้นการงานของคุณดีเลิศเลยค่ะส่วนถ้าใครคิดอยากจะลุกขึ้นมาลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะขอแนะนำว่าให้เน้นของสวยงามเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าขายครีมขาย อะไรที่เกี่ยวกับสวยๆงามๆนะคะทำสปา และ ขายบนโลกออนไลน์เพราะว่าขายแบบคนไม่เห็นหน้าเราอะค่ะได้หมด ไม่ต้องมีใครเห็นหน้าเราไม่ต้อง show off อะไรแล้วคุณอาจจะทำ YouTube คุณทำช่อง YouTube เกี่ยวกับของสวยงามเกี่ยวกับอะไรก็ตามพาไปเที่ยวพาไปแนะนำอะไรต่างๆไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้ นะคะไม่ต้องเห็นหน้าเราจะดีกว่าเพราะว่าคุณมีดวง support อยู่เบื้องหลังแล้วดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินในปีนี้เนี่ยคุณจะมีดวงเป็นผู้ให้ ได้เงินมาเท่าไหร่ใครมาขอให้หมดนะคะใจอ่อนใจดีแล้วก็เอ่อมีแต่อยากช่วยคนอื่นเนี่ยหาตังค์ได้เท่าไหร่ช่วยคนอื่นหมดให้เขาหมดสำรองจ่ายไปก่อน support คนอื่นก่อนนะคะคิดถึงตัวเองบ้างนะคนที่รับเงินเดือนประจำอยู่เนี่ยนะคะมีเงินเหลือแต่ต้องเก็บดีๆนะ แอบแม้กระทั่งตัวเองจะดีกว่าค่ะคำว่าแอบแอบเนี่ยเช่นเอ่อไม่จำเป็นต้องไปซุกฝังดินใส่ไหอะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะเอาเงินไปฝากพ่อแม่เอาไปฝากประกันแบบสิบปียี่สิบปีค่อยได้คืน เอาไป เอาไปทำอย่างอื่นเอาไปซื้อทองคำเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้เก็บไว้เป็นตัวเงินในธนาคาร ที่ไม่ใช่แบบว่า กดโอนได้ง่ายอะไรเหล่านี้นะคะเงินมันถึงจะเหลือแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยเก็บไว้ในบัญชีแล้วก็กดโอนจาก โทรศัพท์มือถือ หมดค่ะไม่เหลือละค่ะเดี๋ยวคนนั้นขอเดี๋ยวคนนี้ช่วยขอช่วยขอยืมนู่นนี่นั่นแล้วก็รวมไปถึงบัตรเครดิต ให้เพื่อนยืมก่อน รูดให้เพื่อนก่อนและให้เพื่อนผ่อน หกเดือนอะไรต่างๆ อย่าทำเป็นอันขาดค่ะ ทำตัวจนเอาไว้ ไม่มีบัตรเครดิต ปีนี้ถ้าไม่ใช้บัตรเครดิตได้ยิ่งดี เพราะถ้าใช้คนอื่นจะช่วยใช้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เอ่ออยากจะเก็บเงินเก็บทอง คุณสามารถเล่นหุ้นได้ คุณซื้อหุ้นแบบ เอ่อเก็งกำไรนี่แหละ แต่มีการศึกษา มีการดูกว่าจะเทรด กว่าจะอะไรถืออาจจะถือไว้ ต้อง ต้องมีการเรียนรู้ แต่สามารถทำได้ สามารถทำได้เลยทีเดียวค่ะนะคะ และรวมไปถึงปีนี้นะ เงิน เงินมาจากจ็อบเล็กจ็อบน้อย เงินมาจากสินบนใต้โต๊ะก็ได้ เงินมาจากคนให้โดยเสน่หาก็ได้ด้วยนะคะ ปีนี้เนี่ยอาจจะมีคนแอบให้เงินคุณ ใครก็ไม่รู้ล่ะนะคะ และก็อาจจะเป็นคนที่รักใคร่ชอบพอเรา ให้เงินเราใช้ ให้เงินเราเอาไป ทำอะไรต่างๆนะคะ ถ้าปีนี้คุณอยากจะทำศัลยกรรม อยากจะเสริม อยากจะเติมแต่งอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณมีตังค์ได้ทำแน่เลยค่ะ เพราะมีดวงใช้เงินไปกับเรื่องเหล่านี้แหละนะคะ เรื่องของความรัก ความรักเนี่ยจริงๆจะว่าดีก็ดี แต่คุณไม่ได้อย่างใจไง คู่ครองคนรักอ่ะพร้อมจะเป็นช้างเท้าหลัง หรือพร้อมที่จะเป็นคน support คุณ สนับสนุนส่งเสริมให้คุณได้ทำอะไรอย่างที่คุณอยากจะทำ แล้วเขาคอยเป็นกำลังใจ แต่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่า อยากให้คู่ครองเป็นผู้นำอ่ะ อยากให้เขาออกหน้านะคะนะคะ แต่จริงๆแล้วคู่ครองของคุณเข้าใจคุณมากเลยทีเดียว คุณอาจจะงอแงงงแงง เอ่อ งี่เง่าไปบ้าง อารมณ์ปรวนแปรไปบ้าง แต่คุณจะได้คู่ครองที่เข้าใจมากทีเดียวนะคะ เพียงแต่เขาอาจจะไม่ใช่คน โรแมนติกนัก ไม่ใช่คนที่จะไปไหนลุยไหนกับคุณได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็จริงๆถ้าตัดว่าคุณไม่ได้อย่างใจเนี่ยถือว่าคู่ครองดีนะคะ ส่วนคนที่ เพิ่งจะคบหาเป็นแฟนกัน หรือว่าอยู่กินกันมาไม่นานเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ก็เจ้าแง่แสนงอนกันบ้าง มีโอกาสว่าจะ มีปัญหา จุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นละค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะ ยกเว้นว่าคุณมีความรักซ้ำซ้อน ซ่อนเร้น ไม่เปิดเผยมาก่อนอยู่แล้วนะคะ เช่นคุณรักชอบเพศเดียวกันไม่ได้บอกใคร หรือคุณเนี่ยมีแฟนสองคนสามคน มีมากกว่าหนึ่งอะนะคะ คุณก็อาจจะ เศร้าได้ทุกข์ได้ มีปัญหาปวดเศียรเวียนเกล้าได้ อันนั้นทำเองนะ อันนั้นทำเองนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไม่บอกใคร ถ้ามองข้ามไอ้ความ ไอ้ความ ซ้ำซ้อนอะไรไปได้เนี่ย คุณก็มีความสุขดีนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยปีนี้โดยเฉพาะโสดๆอยู่เนี่ยนะคะ จะได้ เอ่อเซ็กดีๆ จะได้ อยู่ๆก็คือคบหากับใครก็ตามปุ๊บปั๊บ รับโชค ได้มีกิจกรรม featuring กันในเวลาไม่นาน ส่วนคุณผู้หญิงนะคะปีนี้เนี่ยไปไหนมาไหนอย่าไปกลางคืนส่วนใหญ่คุณจะถูกมองว่าหนึ่งเลยให้ท่าคนอื่น สองเลยเนี่ยถูกมองในแง่ชู้สาวอยู่ตลอด ไปไหนมาไหนกับเจ้านายสองต่อสองโดยเฉพาะเวลากลางคืนขอติดรถกลับบ้านด้วยไม่ควรทำเด็ดขาดนะคะมันจะกลายเป็นไปไม่ถึงบ้าน หรืออย่าไว้ใจใครเพื่อนรุ่นพี่จะมาส่งที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะตอนกลางคืนไปงานเลี้ยงรุ่นกันไปอะไรเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้รักชอบพอเขาแล้วก็ อย่า ระวังตัวระวังใจตัวเองเอาไว้หน่อยจะดีกว่านะคะ ถ้าอยากมีแฟนปีนี้ก็มีได้นะคะแต่ต้องกลางปีไปแล้วตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปถึงจะมีแฟนได้สำหรับใครที่ยังโสดค่ะ จะได้แฟนหน้าตาดี จะได้แฟนที่ค่อนข้างจะมีสังคมกว้างเพื่อนฝูงเยอะอะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องคบหากันอีกนานค่ะนะคะกว่าที่จะตอบได้ว่าใช่ตัวจริงหรือไปถึงเรื่องของการจะอยู่กินกันถาวรหรือไม่เพราะฉะนั้นแค่คบๆกันไปก่อนก็แล้วกันค่ะ เรื่องของสุขภาพปีนี้จริงๆแล้วสุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะเอ่อชาวเลขสองเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพบ้างอย่างเช่น มดลูกรังไข่ประจำเดือนนะคะหรือว่าคุณผู้ชายก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต่อมลูกหมากมีปัญหาเรื่องน้ำเชื้อน้อยทำให้มีลูกยากหรือ สมรรถภาพทางเพศของเราค่อนข้างที่จะ น้อยลงอะนะคะ ไม่ถึงกับเตะปี๊บไม่ดังนะแต่ว่ามันเหมือนความต้องการน้อยลงนะคะแล้วก็ถ้ามีมีอะไรกับคนเก่าๆเดิมๆบ่อยๆเบื่อๆแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่า ต้องมีของใหม่อ่ะมันถึงจะจะแข็งแรงจะตื่นเต้นขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่ง แต่สุขภาพอื่นๆเนี่ยไม่เป็นไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะนะคะยกเว้นอยากจะไปศัลยกรรม ทำให้ตัวเองเจ็บตัวแต่จริงๆศัลยกรรมได้แล้วดีด้วยนะคะเหมาะที่จะทำศัลยกรรม จะจะเสริมจมูกจะทำตาจะสักคิ้วจะตัดกรามจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะทำได้หมดเลยนะคะอาจารย์ไม่กล้าสักอย่างหนึ่งเพราะกลัวเจ็บนะคะ เอ่อ ต่อมาเรื่องโชคลาภค่ะปีนี้โชคลาภดี โชคลาภดีมีทั้งลาภเป็นสัตว์สองเท้านะคะอย่างเช่น ได้แฟนได้คนหนับหนุนเรานะคะแล้วได้ของขวัญของฝากของสวยงามของกำนันได้ลาภโดยเสน่หานะคะเขารักเรามากเมตตาเรามากเขาอาจจะให้แหวนเพชรเพชรพลอยให้ตังเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราทำตัวเป็นผู้น้อย เอาไว้เสมอทำตัวเป็นนางเอกนางเอกสำหรับคุณผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายก็ใช่ย่อยปีนี้ก็ได้ลาภโดยเสน่หาเยอะแยะเป็นหนูตกถังข้าวสารเหมือนกันค่ะ ข้อควรระวังสำหรับปีนี้เนี่ยนะคะชาวเลขสองเนี่ยให้ระวังเรื่องคนในครอบครัวเจ็บป่วย โดยเฉพาะแม่ป้าย่ายายญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะเจ็บป่วยได้ไม่ได้ถึงขนาดจากไปแต่ก็มีการเจ็บป่วยให้ตื่นเต้นตกใจได้นะคะรวมไปถึงว่าคุณผู้หญิง ข้อควรระวังก็คือถ้ามีอะไรกับใครต้อง safe sex ดีๆอาจจะ ท้องป่องได้อาจจะตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ได้อันนี้ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะคะเรื่องอื่นๆก็ไม่มีปัญหาค่ะถือว่ามีความสุขดีนะคะคำแนะนำสำหรับปีนี้นะคะข้อแรกเลยแนะนำให้ใส่หินที่ชื่อว่ามนตรามหาเสน่ห์นะคะและก็แนะนำไปไหว้พระทางน้ำข้ามเรือไปไหว้พระไปไหว้พระที่เกาะจริงๆข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหว้พระถึงฮ่องกงอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยค่ะนะคะถ้าในเมืองไทยก็อาจจะเช่นอยู่กรุงเทพไปไหว้พระที่เกาะเกาะเกร็ดเอ่อเกาะสีชัง หรือหรือไปไหว้พระที่เจดีย์อยู่กลางน้ำนะคะมีพระอยู่กลางน้ำแล้วเราต้องเดินข้ามสะพานไปมีน้ำอยู่อะไรเหล่านี้ก็ได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อนำพวงมาลัยดอกมะลิหอมๆเครื่องหอมของหอมไปไหว้พระด้วยจะเสริมดวงได้อย่างมากทีเดียวค่ะ เอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับชาวเลขสองหรือคนเกิดวันที่สองวันที่สิบเอ็ด ยี่สิบและยี่สิบเก้านะคะก็ขออวยพรให้โชคดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ